ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาออฟแมวนะครับออฟแมวยังไงให้ได้ออฟพิเศษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ อ่า มันจะมีวิธีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้ปลอกคอหมาแบบนี้ครับ อ่ะ กดออฟไปเลย ออฟ ออฟไปเรื่อยๆครับ เมื่อไหร่จะติดว่า นี่ครับ จะติดสีม่วงแบบนี้นะครับ อ่ะ ออฟให้ติดสีม่วงนะครับ จะมีตัวอักษรอยู่ใต้รูปนะครับ เนี่ย เป็นสีม่วงนะครับ อ่ะ เป็นสีทอง นี่ครับ สังเกตตัวเลขครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และทีนี้เรากดเลือกออฟครับ แล้วก็ล็อกไว้ แล้วเราก็กดปุ๊บ นี่ครับ ก็เป็นออฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ อันนี้ <laughs> ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ออฟนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ออฟพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer ด้วยนะครับ อ่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใครอยากให้แนะนำหรือว่าสอบถามอะไรทักมาที่เพจได้เลยนะครับ เจ แอนด์ เอ็ม Gamer ครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ